I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need love me, hey.
สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง STR Top สำหรับวันนี้นะครับแอดมี 2 เรื่องราวมาทุกคนได้รับชมกันครับ เรื่องราวที่1นะครับจะเป็นคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์หลังจากวอลเลย์บอลทีมสาวฟิลิปปินส์นะครับแพ้ไทยและญี่ปุ่นต้องบอกเลยนะครับว่าแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์เนี่ยมีทั้งพอใจในผลการแข่งขันและชื่นชมทีมตัวเองนะครับ แต่ก็มีบางคนนะครับที่มาตำหนิทีมตัวเองมาตัดพ้อมาด่ากันก็มีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับส่วนในเรื่องราวที่2นะครับจะเป็นคลิปจากทางสื่อฟิลิปปินส์นะครับ ได้อัพคลิปพิมพิชยาและวอลเดสเชิงเปรียบเทียบนะครับชื่อคลิปนี้เนี่ยประมาณว่าพิมพิชยากกรำอยู่เหนือทีมฟิลิปปินส์วาลเดสซึ่งในคลิปนี้นะครับมีคอมเมนต์ฟิลิปปินส์กันพอสมควรเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์หลังทีมปินอยนะครับแพ้ไทยและญี่ปุ่นก่อนเลยครับ ซึ่งชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฟิลิปปินส์จะเชียร์ไทยตลอดไปเป็นเรื่องที่ดี ที่ผู้เล่นของเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เล่นชาวไทย ขอแสดงความนับถืออย่างสูงต่อทีมไทยฉันรักมิตรภาพของพวกเธอ ต่อไปครับ ขอจบโพเดียมให้ไทย VNL ซีซั่นนี้ ไปเลยไทยความรักจากฟิลิปปินส์ และในเม้นต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ดูการพัฒนาการของนักกีฬาแล้วรู้สึกดีมีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูการแข่งขันไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะ และในเม้นต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้มาเม้นไว้ว่าคาดไม่ถึงว่าจะแพ้ 3-0 เซต และเม้นต่อไปนะครับได้มาเม้นถึงความแข็งแกร่งต่อประเทศไทยไว้ว่า หนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือประเทศไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2496 เม้นต่อไปครับอย่าโทษโค้ชอีกต่อไปมันขึ้นอยู่กับระบบภายในทีมของฟิลิปปินส์ และในเม้นต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาขอบคุณชาวไทยไว้ว่า ขอบคุณประเทศไทยที่ให้บทเรียนวอลเลย์บอลแก่เรา แข่งกับผู้มีประสบการณ์จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เม้นต่อไปครับ หนทางอีกยาวไกลเพื่อเรียนรู้วอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ เม้นต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยสวัสดีค่ะจากฟิลิปปินส์ และเม้นต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาเม้นถึงการป้องกันทีมชาติไทยไว้ว่า มันคือการรับการป้องกันแบบพื้นๆเมื่อฟิลิปปินส์โจมตี ต่อไปครับ หวังว่าเราจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าในกีฬาวอลเลย์บอลไม่ใช่แค่ต้องมีความเป็นผู้นำเท่านั้นแต่ยังต้องการทักษะอีกด้วย และหลายๆคนก็ขาดเหมือนกัน เม้นต่อไปครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรใหม่สูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่า เม้นต่อไปครับ อย่างที่คาดไว้ไม่สามารถชนะได้แม้แต่เซตเดียว แล้วมีแต่คนพูดว่าได้ประสบการณ์อีกเช่นเคย และในเม้นต่อไปนะครับได้มาเม้นถึงการที่จะไประดับเอเชียไว้ว่า ฉันขอพูดอย่างจริงจังว่าถ้าจะไประดับเอเชียต้องชนะไทยได้1เซตก่อน ต่อไปครับเป็นการแสดงที่น่าเบื่อเสียเวลาเปล่า ต่อไปครับวอลเลย์บอลและกีฬาอื่นๆเล่นเพื่อประสบการณ์เสมอทำไมไม่พยายามที่จะชนะบ้าง และในเมนต์ต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาเมนไว้ว่าทีม B Thailand คือคู่ต่อสู้ทีมเดียวของคุณ ก็เมนนี้ประมาณว่าทีม B ของไทยนะครับ ทีมวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นะครับสามารถที่จะสู้ได้นะครับ และในเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้มาไล่โค้ชไปว่า ไล่โค้ชบราซิลทิ้งไปเถอะ ต่อไปครับฉันคิดว่าไทยในแมตช์นี้เหงื่อคงไหลน้อยมาก เม้นต่อไปครับ พวกเขาต้องก้าวขึ้นไปข้างหน้า และการฝึกสอนที่ไม่ดีตัวเซตของทีมฟิลิปปินส์ทีมไทยอ่านเกมได้ง่ายมาก เม้นต่อไปครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้มาพูดถึงรัฐบาลของเขาไว้ว่า รัฐบาล ควรจัดทำโปรแกรมเพื่อฝึกเด็กสาว ให้เร็วเพื่อให้สามารถแข่งขันระดับนานาชาติได้ พวกเขาต้องทำค่ายเพื่อฝึกซ้อมต่างๆต่อไปครับ กีฬาทีมฟิลิปปินส์อ่อนแอใช้เงินไปกับกีฬาประเภทอื่นดีกว่า ต่อไปครับเสียเงินค่าโค้ชไม่รู้ไปเท่าไหร่แต่ยังไม่รู้ว่าใครคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีมนี้ ต่อไปครับ ไทยแลนด์ไอดอลของฉัน ราชินีแห่งวอลเลย์บอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในเมนต์ต่อๆไปนะครับจะเป็นคอมเมนต์หลังจากที่ทีมฟิลิปปินส์นะครับแพ้ญี่ปุ่นนะครับซึ่งชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกคนนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า พวกเขาทำดีที่สุดแล้วแฟนบอลฟิลิปปินส์ได้แต่ตัดสินพวกเขาราวกับว่าพวกคุณเก่งมากพวกเขาทำเต็มที่ที่สุดแล้ว และในเมนต์ต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นในการเคลื่อนไหวของทีมญี่ปุ่นไว้ว่า ทีมญี่ปุ่นนั้นการเคลื่อนไหวตัวผู้เล่นนั้นเร็วจริงๆการป้องกันแข็งแกร่งเช่นกันต่างจากฟิลิปปินส์จริงๆแล้วก็มีคนมาตอบใต้เมนนี้ว่าใช่แล้วทีมญี่ปุ่นเคลื่อนไหวได้รวดเร็วจริงๆนะ และในเมนต์ต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาเม้นอีกนะครับปรับปรุงต่อไปและหวังว่าผู้เล่นตัวจริงจะแข็งแกร่งและสักวันเราจะไปถึงระดับพวกเขาด้วย เมนต์ต่อไปครับ นักวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์นี่เก่งนะแต่เมื่อเจอฝ่ายตรงข้ามมาจากประเทศอื่นก็เล่นกันน่ารำคาญจริงๆต่อไปครับการป้องกันพื้นที่ของฟิลิปปินส์นั้นดีในก่อนหน้านี้แต่ในกรณีนี้พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนเป็นคะแนนได้ ต่อไปครับหัวใจของฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นอารุกะมิยาชิตะเล่นฉันเป็นแฟนตัวยงของเธอ และไปกันที่คอมเมนต์นะครับในคลิปจากทางสื่อฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งในเนื้อหาคลิปนี้นะครับจะเป็นเชิงเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นของพิมพิชยาและวอลเดสนะครับซึ่งในคอมเมนต์ที่1นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบผู้เล่นผู้เล่นทุกคนมีสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็มีคนมาตอบใต้เมนนี้ว่าใช่ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกันเลย ต่อไปครับขอบคุณผู้เล่นของเราเพราะเรารู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของทีมขอแค่อย่าเปรียบเทียบกับผู้เล่นคนอื่นโดยเฉพาะประเทศอื่นๆ ผู้เล่นแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน และก็เช่นเดียวเม้นนี้นะครับซึ่งเขาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ไม่ควรมีการเปรียบเทียบมันเป็นแค่เกมกระชับมิตรและไทยก็เป็นทีมระดับโลกอย่างอเมริกาและจีน เมนต่อไปครับ อะไรก็ตามที่คุณพูดกับไอดอลของฉันอาริซาวาเดสฉันยังภูมิใจเพราะฉันเป็นชาวฟิลิปปินส์ เธอต่อสู้เพื่อประเทศของเราหากพวกเขาชนะเราก็จะอยู่ที่นั่นเช่นกันหากเราแพ้เราจะไม่ตัดสินพวกเขา เมนต่อไปครับผมไม่ดูแคลนทีมเรานะแต่พวกเขาต้องเอาชนะทีมอินโดนีเซียและเวียดนามให้ได้เสียก่อน และในเมนต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาเมนไว้ว่าอย่าอายเป็นแบบนั้นจริงๆเราขาดการฝึกอบรมและการเปิดรับสิ่งต่างๆเป็นเรื่องที่ดีแล้วได้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดว่าดีนั้นมันยังไม่ใช่ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ความเร็วของนักวอลเลย์บอลไทยนั้นเร็วกว่าเราเยอะเลย ครับสำหรับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นะครับจะเป็นประมาณนี้ก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดติดตามผมได้ สำหรับโปรแกรมในนัดต่อไปนะครับเจอแคนาดานะครับในวันที่ 14 มิถุนายนนี้นะครับอย่าลืมนะครับที่รับชมกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ